สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ The Friendship Podcast Radio เพื่อนเสียงธรรม Podcast ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกธรรมะจากพระสูตรต่างๆ ในพระไตรปิฎกกันนะคะ
ครับผมสำหรับหัวข้อที่เราจะมาคุยมาสำรวจกันในวันนี้ก็คือ วิถีจิตคืออะไร ตามที่พระพุทธเจ้าสอนครับ
ค่ะคำว่าวิถีจิตนี่ฟังดูอาจจะ เฉพาะทางนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ ดูเป็นศัพท์ธรรมะหน่อย
ค่ะ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันคือกระบวนการที่เกิดขึ้นกับใจของเราทุกคนเลยนะคะ เกิดขึ้นตลอดเวลาจริง
ๆตลอดเวลาเลย
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ทรงอธิบายไว้ในหลาย ๆ พระสูตรเลยค่ะ ว่าธรรมชาติของจิต หรือไอสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นใจเราเนี่ย มันไม่ได้เป็นก้อนๆนะ
ไม่ได้เป็นก้อนไม่ได้นิ่งๆ
ไม่ได้นิ่ง ๆ ไม่ได้เป็นดวงอะไรแบบนั้นค่ะ แต่มันเป็นเหมือนกระแสของความรู้ที่มันเกิดขึ้น แล้วมันก็ดับไป แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ๆ ตามเหตุปัจจัยนะคะ
อ๋อ คือเป็นกระบวนการที่ไหลไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ตัวตนที่มันคงที่อยู่ตลอดเวลาแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก ๆ นะคะ เพราะว่ามันจะต่างจากความเข้าใจทั่ว ๆ ไปของเราพอสมควรเลย
ครับผม วันนี้เราก็เลยจะพยายาม ทำความเข้าใจเรื่องนี้โดยดูจากสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนไว้โดยตรงในพระสูตรเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ ไม่ได้เน้นไปทางอภิธรรมที่ซับซ้อนมากนัก เพื่อให้เห็นภาพตามพุทธวจนะจริง ๆ ค่ะ
ครับเพื่อให้เห็นว่าพระองค์ท่านชี้ให้เรามองธรรมชาติของจิตจริงๆว่าเป็นยังไงอะไรคือแก่นสำคัญที่ทรงอยากให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของใจเรานี่เอง
ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับอาจารย์ คำว่าจิตเองเนี่ยครับตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ลักษณะพื้นฐานของมันจริงๆเป็นยังไงครับ
ค่ะ ถ้าจะให้เริ่มนะคะ คิดว่าจุดที่ดีมากๆเลยคือพระพุทธพจน์ในจิตตสูตรนะคะ ที่ท่านตรัสไว้ว่า จิตนี้ผ่องใสแต่เศร้าหมองเพราะอุปกิเลสที่จรมาสู่
จิตนี้ผ่องใสแต่เศร้าหมองเพราะอุปกิเลสที่จรมาสู่ คำว่าผ่องใสนี่คือยังไงครับแล้วอุปกิเลสที่จรมานี่มันคืออะไรครับอาจารย์
ค่ะคำว่าผ่องใสตรงนี้นะคะ อาจจะไม่ได้หมายความว่ามันดีเลิศประเสริฐอะไรในตัวมันเองนะคะ แต่เหมือนกับว่าธรรมชาติเดิมๆของมันเนี่ยมันเหมือนพื้นที่ว่างๆใช่ค่ะ
อ๋อโล่ง
หรือเหมือนน้ำใสๆที่ยังไม่มีสีอะไรมาผสมเลย มันมีความเป็นกลางๆรับรู้เฉยๆนะคะ
ๆครับ
แต่ทีนี้ที่มันเกิดความรู้สึกต่างๆ ขึ้นมาได้ เช่น ขุ่นมัว ดีใจ เสียใจ โกรธหลงอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เพราะว่ามันมีอุปกิเลส
ครับอุปกิเลส
ค่ะ หรือก็คือสิ่งเศร้าหมองหรือพวกอารมณ์ต่างๆ เนี่ยเข้ามากระทบ มาจรมา สู่จิต
คำว่าจรมาเนี่ยคือ
ก็คือมันไม่ได้เป็นเนื้อแท้ของจิตนะคะ เหมือนเป็นแขกที่แวะเข้ามาปรุงแต่งจิตในตอนนั้นๆ มากกว่า ไม่ใช่เจ้าของบ้าน
อ๋อ น่าสนใจมากครับ แสดงว่าตัวจิตเองจริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ได้มีสีสัน ไม่ได้บวก ไม่ได้ลบมาตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ
แต่สภาวะที่เราเห็นหรือรู้สึกเนี่ย มันเปลี่ยนไปตามแขกที่เข้ามากิเลสที่จรมานี่เอง
เปรียบเทียบได้ดีเลยค่ะ เหมือนแขกที่แวะมาเยี่ยมเยือน ไม่ใช่เจ้าของบ้านจริงๆ
ครับผม
และเพราะมันเป็นแค่สิ่งที่จรมานี่แหละค่ะ มันเลยเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เห็นว่าเราฝึกฝนจิตได้
อืม
ค่ะ พระองค์ก็เลยทรงสอนให้เราพยายามรู้เท่าทันจิตในแต่ละขณะ ว่า เอ๊ะ ตอนนี้มีแขกคนไหนมาเยี่ยมเรานะ มีอุปกิเลสตัวไหนเข้ามา
เช่น ความโกรธ ความโลภ
ใช่ค่ะ พอเรารู้ทันว่าอ้อตอนนี้ความโกรธกำลังมานะ ความโลภกำลังจะเข้านะ เราก็จะไม่เผลอให้แขกพวกนั้นมายึดบ้านเราไปง่าย
ครับ การรู้ทันนี้เป็นก้าวแรกเลย
ๆ ใช่ค่ะ เป็นก้าวแรกของการที่เราจะไม่อยู่ใต้อำนาจมัน เพราะจิตมันเปลี่ยนได้เสมอ พอเหตุปัจจัยเปลี่ยน แขกไปจิตก็อาจจะกลับมาใสๆได้อีก
เข้าใจภาพรวมเบื้องต้นแล้วครับว่าจิตมันเหมือนจะใสๆเป็นพื้นฐาน แต่ก็ขุ่นมัวได้เพราะสิ่งที่จรเข้ามา ทีนี้คำถามต่อมาที่สำคัญเลยคือ แล้วกระบวนการที่จิตมันจะเกิดขึ้นมาในแต่ละขณะ หรือที่เราเรียกว่าวิถีจิตเนี่ยครับ มันมีกลไกยังไงครับ มันคงไม่ได้ลอยๆ ขึ้นมาเฉยๆใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ได้ลอยมาแน่นอนค่ะ พระพุทธองค์ท่านอธิบายกลไกตรงนี้ไว้ค่อนข้างเป็นระบบเป็นเหตุเป็นผลชัดเจนเลยนะคะ ในวิญญาณสูตรท่านตรัสไว้สั้นๆ แต่ครอบคลุมมากๆว่า เพราะอาศัยอายตนะภายในและภายนอก วิญญาณจึงเกิดขึ้น
อายตนะภายใน อายตนะภายนอก อันนี้คืออะไรบ้างครับ
ค่ะ อายตนะภายในก็คือช่องทางรับรู้ของเราเนี่ยแหละค่ะ มี 6 ทางก็คือตา หู จมูก ลิ้นกาย แล้วก็ใจหรือมโนนะคะ
ครับ ประตู 6 บาน
ใช่ค่ะ ส่วนอายตนะภายนอกก็คือสิ่งที่เข้ามากระทบกับประตู 6 บานนั้น ก็มี 6 อย่างคู่กันไปเลย ก็คือรูปที่คู่กับตา เสียงคู่กับหู กลิ่นคู่กับจมูก รสคู่กับลิ้น
ครับ
แล้วก็โผฏฐัพพะหรือสิ่งสัมผัสทางกายคู่กับกาย แล้วก็สุดท้ายคือธรรมารมณ์หรือเรื่องราวอารมณ์ความคิดต่างๆ ที่คู่กับใจค่ะ
อ๋อ เหมือนมีช่องทางรับ 6 ช่องกับสิ่งเร้า 6 อย่างที่จะเข้ามาทางช่องทางนั้นๆ
ถูกต้องค่ะ มันต้องมาเจอกันก่อน
ต้องมาเจอกันก่อน
ค่ะ คือเมื่ออายตนะภายใน เช่นตานะคะ ไปเจอกับอายตนะภายนอก เช่น รูปภาพ พอสองอย่างนี้มันกระทบกัน หรือมาสัมพันธ์กันเนี่ย การรับรู้เฉพาะทางนั้นๆ หรือที่เรียกว่าวิญญาณก็จะเกิดขึ้นมา อย่างเช่น ตากระทบรูปก็เกิดจักขุวิญญาณ คือการเห็น การรู้ทางตา หรือหูกระทบเสียง ก็เกิดโสตวิญญาณ การได้ยิน ใจกระทบเรื่องราวความคิดก็เกิดมโนวิญญาณ การรู้ทางใจ
ครับผม
การกระทบกันตรงนี้ล่ะค่ะ คือจุดสตาร์ทจุดเริ่มต้นเลยของสิ่งที่เราเรียกว่าวิถีจิต หรือกระแสการรับรู้ในแต่ละขณะ มันเป็นนกลไกพื้นฐานมาก ๆ เลยค่ะ
ฟังดูเป็นระบบมาก ๆ เลยครับ เหมือนมีสวิตช์เลย พอมีการเชื่อมต่อ คือกระทบกันปุ๊บ ไฟคือวิญญาณหรือจิตรู้เนี่ย ก็ติดปั๊บขึ้นมาเลยในช่องทางนั้นๆ
ใช่ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นของกระบวนการรับรู้ในทุกขณะของเราเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ เป็นประตูบานแรกเลยที่เปิดออกสู่โลกแห่งประสบการณ์ของเราในแต่ละเสี้ยววินาทีเลยก็ว่าได้ค่ะ
แล้วพอจิตหรือวิญญาณมันเกิดขึ้นมาแล้ว จากการกระทบเนี่ยครับอาจารย์ มันก็อยู่ไปเรื่อย ๆ เลยหรือว่ามันเป็นยังไงต่อครับ
ตรงนี้แหละค่ะ เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเน้นย้ำอยู่เสมอ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้คำสอนของพระองค์ค่อนข้างจะแตกต่างจากความเชื่ออื่น ๆ อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ครับ
คำตอบก็คือไม่เลยค่ะ จิตที่เกิดขึ้นมาเนี่ย พอมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แป๊บเดียวจริง ๆ สั้นมากๆ แล้วมันก็ดับไปทันทีเลยค่ะ
ดับไปเลย
ใช่ค่ะ ดับไปเลย ท่านตรัสเรื่องนี้ไว้ชัดเจนมาก ๆ ในอนัตตลักขณสูตรนะคะ ซึ่งเป็นพระสูตรที่ท่านแสดงลักษณะความเป็นอนัตตาของขันธ์ห้าทั้งหมดเลย คือรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณเนี่ยแหละค่ะ
อนัตตาซึ่งก็แปลว่า ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเราบังคับบัญชาอะไรไม่ได้
ถูกต้องเลยค่ะ ท่านตรัสว่าวิญญาณหรือจิตเนี่ยมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา
อืม
และที่สำคัญที่สุดคือมันไม่ใช่ของเรา ไม่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา
ไม่ใช่ตัวตนของเรา
ค่ะ หมายความว่าจิตแต่ละขณะแต่ละดวงที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็วเนี่ย มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมัน คือการกระทบกันของอายตนะเมื่อที
ครับ
แล้วมันก็ดับไปเมื่อหมดเหตุปัจจัยนั้น มันไม่ใช่ดวงจิตก้อนเดิมๆก้อนเดียวที่คงอยู่ตลอดเวลาหรือเที่ยวเที่ยวไปไหนต่อไหน
อ๋อ
แต่มันเป็นเหมือนกระแสที่เกิดดับดับดับสืบเนื่องกันไปเร็วมากๆเลยค่ะ เปรียบเหมือนเปลวไฟจากเทียนไขก็ได้นะคะ ที่เรามองดูเหมือนมันเป็นเปลวเดิมตลอดเวลา
ครับ นิ่ง ๆ อยู่
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วเนื้อเทียนไส้เทียน ออกซิเจนที่มันเผาไหม้อยู่ตรงนั้น มันเปลี่ยนไปตลอดทุกขณะเลยนะคะ
โอ้โห อาจารย์ครับตรงนี้แหละครับ ที่ผมว่ามันพลิกความเข้าใจเดิมๆของเราไปเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
คือไอ้สิ่งที่เราเรียกกันว่าใจเราหรือตัวเราที่กำลังคิดกำลังรู้สึกเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริง ๆ แบบเป็นแก่นเป็นสาระถาวรอะไรเลย
ใช่ค่ะ
เป็นก้อนเดียวกันตลอดเวลา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ นี่คือลักษณะความเป็นจริงของวิถีจิตที่พระองค์ทรงชี้ให้เราเห็นเลย มันเป็นเหมือนกระแสหรือ stream นะคะ ไม่ใช่ก้อนหรือ substance
ครับ
มันเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัย การที่เราเห็นความจริงตรงนี้ล่ะค่ะ มันเป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ เลย ที่จะทำให้เราคลายความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเป็นตนลงได้
แต่ แต่ถ้าจิตมันเกิดดับเร็วขนาดนั้นเลยนะครับอาจารย์ เหมือนภาพในหนังเลยที่จริง ๆ เป็นภาพนิ่งต่อๆกัน เร็วๆแล้วเราจะไปรู้ทันหรือตามดูกระแสที่มันไวขนาดนั้น ได้ยังไงล่ะครับ มันดูเหมือนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากๆค่ะ แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงทราบถึงความท้าทายตรงนี้ดีเลยค่ะ พระองค์ก็เลยทรงประทาน เครื่องมือหรือว่าวิธีการฝึกฝนที่ละเอียดแล้วก็แยบคายมากๆไว้ให้เรา
ครับ
นั่นก็คือการปฏิบัติสติปัฏฐาน4นะคะ โดยเฉพาะในหมวดที่เรียกว่าจิตตานุปัสสนา
จิตตานุปัสสนา
ค่ะ คือการมีสติระลึกรู้แล้วก็เห็นจิตในจิตตามที่มันปรากฏจริง ๆ ในขณะนั้นๆ ตามที่ท่านสอนไว้ในสติปัฏฐานสูตรอะค่ะ
การมีสติเห็นจิตในจิต อันนี้เราต้องทำยังไงครับอาจารย์
หลักการสำคัญเลยนะคะ คือการฝึกรู้ชัดตามความเป็นจริง
รู้ชัดตามจริง
ใช่ค่ะ รู้ชัดในสภาวะของจิตที่มันกำลังปรากฏณปัจจุบันขณะนั้นเลย โดยที่เราไม่ต้องไปตัดสินมัน ไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนมัน แค่รู้เฉยๆว่ามันเป็นยังไง
รู้เฉยๆ
ค่ะ ในพระสูตรท่านก็ยกตัวอย่างไว้ชัดเจนเลย เช่น ภิกษุเมื่อจิตมีราคะ ก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะ
อ๋อ
หรือเมื่อจิตปราศจากราคะ ก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากราคะ แล้วก็ไล่ไปเลยค่ะ เมื่อจิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ หรือเมื่อจิตปราศจากโทสะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโทสะ
ครับ
เมื่อจิตมีโมหะ หรือปราศจากโมหะก็รู้ เมื่อจิตหดหู่ก็รู้ชัดว่าจิตหดหู่ หรือเมื่อจิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่านแบบนี้เลยค่ะ
คือไม่ว่ามันจะเป็นบวก เป็นลบ หรือเป็นกลางๆณขนาดนั้น ก็แค่รู้ตามที่มันเป็นจริง
ใช่ค่ะ รู้ตามที่มันเป็นจริง ๆ เลย ไล่ไปจนถึงสภาวะที่ละเอียดขึ้นไปอีกนะคะ เช่น จิตเป็นสมาธิ ก็รู้ชัดว่าจิตเป็นสมาธิ หรือจิตยังไม่เป็นสมาธิ ก็รู้ชัดว่าจิตยังไม่เป็นสมาธิ
ๆ อืม
หรือแม้กระทั่ง จิตหลุดพ้น ก็รู้ชัดว่าจิตหลุดพ้น หรือจิตยังไม่หลุดพ้น ก็รู้ชัดว่าจิตยังไม่หลุดพ้น
ครับ
การรู้ชัดแบบนี้นี่แหละค่ะ คือการฝึกจับให้ทันวิถีจิตแต่ละขณะที่มันแวบเข้ามาในใจเรา แล้วเดี๋ยวมันก็หายไป
อ๋อ เหมือนกับว่าเราเปลี่ยนบทบาทตัวเองจากเดิมที่เราเป็นนักแสดงที่อินไปกับบทบาทของอารมณ์ต่างๆ
ค่ะค่ะ
มาเป็นเหมือนผู้ชมที่นั่งอยู่ข้างเวที แล้วก็ดูละครที่มันแสดงอยู่บนเวทีใจของเราอย่างตรงไปตรงมา
ใช่เลยค่ะ
แค่รู้ว่าอะตอนนี้ตัวละครตัวนี้คือสภาวะจิตแบบนี้กำลังแสดงอยู่นะ แค่นั้นเลย
เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ การฝึกเป็นผู้รู้ผู้ดูอย่างซื่อสัตย์นี่แหละค่ะ คือหัวใจเลย
ครับ
พอเราฝึกรู้บ่อยๆ โดยที่เราไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อ ไม่คล้อยตามไปกับมัน หรือไม่ไปผลักไสมัน เราจะเริ่มเห็นความจริงเองค่ะว่า เอ้า สภาวะจิตพวกนี้มันก็แค่ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป
อืม
มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริง ๆ อำนาจที่มันเคยมีเหนือเรา ที่จะครอบงำเรามันก็จะค่อยๆ ลดลงไปเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ เพราะเราไม่หลงไปกับมันแล้ว
น่าสนใจมากครับว่าการแค่รู้เนี่ยซึ่งดูเหมือนจะง่ายๆ แต่กลับมีพลังในการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับจิตใจตัวเองได้มากขนาดนี้เลยนะครับ แล้วถ้ามองในมุมกลับกันล่ะครับอาจารย์สำหรับคนทั่วๆไป ที่อาจจะยังไม่ได้ฝึกสติปัฏฐาน ไม่ได้ฝึกดูจิตแบบนี้อย่างจริงจัง วิถีจิตของพวกเขาในชีวิตประจำวันเนี่ยมันดำเนินไปแบบไหนครับ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงมองเห็น
ค่ะ พระองค์ก็ทรงอธิบายภาพนี้ไว้นะคะค่อนข้างทรงพลังแล้วก็อาจจะทำให้เรารู้สึกสะดุ้งนิดๆเหมือนกันค่ะ
ครับ
ในพระสูตรที่ชื่อว่าอาทิตตปริยายสูตรนะคะ หรือที่คนมักจะเรียกกันว่าพระสูตรว่าด้วยของร้อนหรือไฟนะคะ
ไฟทำไมถึงเปรียบกับไฟล่ะครับ ฟังดู น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ที่ท่านเปรียบกับไฟก็เพราะว่า พระองค์ตรัสว่าอายตนะภายในทั้ง 6 ของเรา คือตาหู จมูก ลิ้นกายใจเนี่ย
ครับ
แล้วก็อายตนะภายนอกทั้ง 6 คือรูป เสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์
ครับ
รวมถึงวิญญาณที่มันเกิดขึ้นจากการกระทบกันของสองสิ่งนี้ แล้วก็เวทนาหรือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆที่ตามมา ทั้งหมดที่ว่ามานี้เลยนะคะ มันกำลังเป็นของร้อนอยู่
เป็นของร้อน
ใช่ค่ะ หรือกำลังถูกไฟเผาอยู่ตลอดเวลาเลย
โห ถูกไฟเผา ไฟอะไรครับอาจารย์ที่มันเผาเราอยู่ตลอดเวลาขนาดนั้น
พระองค์ตรัสว่าเป็นไฟคือราคะ คือความกำหนัด ความยินดี ความอยากได้
ครับ
ไฟคือโทสะ คือความขัดเคือง ความไม่พอใจ ความผลักไส
ครับ
แล้วก็ไฟคือโมหะ คือความหลง ความไม่รู้ตามความเป็นจริง
ราคะโทสะโมหะ ไฟสามกองหลักเลย
ความตาย ความโศกเศร้า ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นไฟที่เผาลนเราอยู่
อืม
ความหมายก็คือ ในทุกๆขณะที่วิถีจิตของเราดำเนินไป ผ่านการเห็น ได้ยิน คิด นึก รู้สึกต่างๆ เนี่ย ถ้าเราขาดสติไม่รู้เท่าทันมัน กระบวนการทั้งหมดนั้นมันจะถูกย้อม ถูกปรุงแต่งหรือถูกเผาด้วยกิเลสตัณหาเหล่านี้อยู่เสมอเลยค่ะ
ครับ
นี่คือสภาพตามธรรมชาติจริง ๆ ของวิถีจิตของปุถุชนเราๆท่านๆ ที่ยังไม่ได้ฝึกฝนนะคะ จิตมันก็จะไหลไปตามแรงดึงดูด ราคะ แรงผลักไส โทสะ หรือความมืดบอดโมหะของอารมณ์ เหมือนกับ เหมือนวัตถุที่ถูกโยนเข้าไปในกองไฟอะค่ะ
ฟังแล้วก็ รู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย เหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงของความยินดียินร้ายความหลง โดยที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวเลยจริง
ใช่ค่ะ แต่พระองค์ไม่ได้ตรัสให้เรากลัวหรือท้อแท้นะคะ
ๆ ครับ
แต่เพื่อให้เราเห็นโทษภัยของมัน แล้วก็เห็นความสำคัญของการดับไฟนั้น
อ่า
การดับไฟ
ครับ
ซึ่งการดับไฟนั้นก็คือการกลับไปปฏิบัติสติปัฏฐานที่เราคุยกันเมื่อกี้นั่นเองค่ะ
ครับ
เมื่อไหร่ที่เรามีสติเกิดขึ้น แล้วเห็นไฟเหล่านั้นตามความเป็นจริงว่า อ๋อ นี่ราคะกำลังเกิดนะ นี่โทสะกำลังเกิด นี่โมหะมันครอบงำอยู่
ครับผม
การเห็นโดยที่เราไม่เข้าไปเติมเชื้อไฟเพิ่ม คือไม่ปรุงแต่งต่อ ไม่หลงไปกับมัน ไฟนั้นมันก็จะค่อยๆ มอดลงไปเองได้ค่ะ กระแสจิตที่เคยร้อนรุ่ม มันก็จะเริ่มสงบลง เย็นลงได้จริง ๆ
การฝึกดูวิถีจิตจนรู้ทันการเกิดดับ รู้ทันว่ามันถูกไฟเผา จนกระทั่งจิตเริ่มสงบลงได้เนี่ย เป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ของการฝึกฝนแบบนี้ มันคืออะไรครับอาจารย์ แค่เพื่อให้จิตนิ่ง ๆ สงบๆหรือว่ามีอะไรที่มันลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกครับ
เป้าหมายสูงสุดจริง ๆ เลยนะคะ ก็คือความดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง หรือที่เรียกว่านิพพานนั่นเองค่ะ
นิพพาน
ค่ะ ซึ่งมันเกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับการดับไปอย่างสนิทของกระบวนการปรุงแต่งทั้งปวงของจิต หรือคือการสิ้นสุดลงของวิถีจิตที่วุ่นวายที่ถูกไฟเผาอยู่นี่เอง
ครับ
มีสภาวะหนึ่งที่พระพุทธองค์ตรัสถึง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพสูงสุดของจิตที่ฝึกดีแล้วนะคะ เรียกว่า สัญญาเวทียิตนิโรธค่ะ
สัญญาเวทิตานิโรธ ชื่อฟังดูยากจังเลยครับอาจารย์ มันคือสภาวะแบบไหนครับ
ค่ะ ชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะคะ มันคือสภาวะที่สัญญา
สัญญาคือความจำได้หมายรู้
ใช่ค่ะ ความจำได้หมายรู้กับเวทนา
เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์เฉย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งสองอย่างนี้สัญญากับเวทนาเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญมากๆเลยของวิถีจิตที่เราประสบอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ๆ ครับผม
ในสภาวะสัญญาเวทีตานิโรธเนี่ยทั้งสัญญาและเวทนามันดับไปอย่างสมบูรณ์ชั่วคราวค่ะ
ดับไปเลย
ใช่ค่ะ ดับไปหมดเลย เป็นสภาวะที่จิตสงบอย่างยิ่งยวด จากการปรุงแต่งใด ๆ ทั้งสิ้นเลยค่ะ ถือเป็นความสุขที่ประณีตอย่างที่สุด ในพหุเวทนียสูตรเนี่ย พระพุทธองค์ถึงกับตรัสเปรียบเทียบเลยนะคะว่า สุขในสัญญาเวทีตานิโรธเนี่ยมันประณีตมันดียิ่งกว่าสุขในสมาธิระดับฌานต่างๆ ทั้งหมดเสียอีก
ดับทั้งความจำหมายรู้ดับทั้งความรู้สึก แล้วตอนนั้นมันเป็นยังไงครับอาจารย์มันเหมือนเราหลับไปหรือว่า
ไม่เหมือนหลับเสียทีเดียวนะคะ เพราะว่าจริงๆ แล้วยังมีการทรงสติอยู่ แต่เป็นการพักจากการทำงานของจิตที่ปรุงแต่งอย่างสิ้นเชิงจริง ๆ ค่ะ ในอรรถกถาท่านมีอธิบายเพิ่มเติมไว้นะคะว่า ผู้ที่เข้าถึงสภาวะนี้ได้ซึ่งต้องอาศัยกำลังสมาธิและปัญญาที่สูงมากๆเลยค่ะ เหมือนกับได้สัมผัสทิฏฐธรรมนิพพาน
ทิฏฐธรรมนิพพาน นิพพานในปัจจุบัน
ประมาณนั้นค่ะ คือการได้พักจากความเป็นไปของสังขารหรือการปรุงแต่งทั้งหลาย จิตจะสงบ นิ่ง ไม่มีการรับรู้หรือปรุงแต่งอะไรเลยในช่วงเวลานั้น และพอออกจากสมาบัตินี้มา อินทรีย์ต่างๆ เช่น ผิวพรรณหน้าตาจะผ่องใสเป็นพิเศษเลยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าการฝึกตามดูวิถีจิตของเราไปเรื่อยๆ จนรู้เท่าทันความจริงของมันเนี่ย มันไม่ได้แค่ทำให้จิตเราสงบจากไฟกิเลสในชีวิตประจำวันเท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่ามันยังสามารถนำไปสู่สภาวะที่จิตดับการปรุงแต่งลงไป ได้อย่างสมบูรณ์ แม้จะเป็นแค่ชั่วคราวในสมาบัติ แต่ก็เหมือนกับชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของการดับทุกข์อย่างแท้จริงได้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ สัญญาเวทีตนิโรธเป็นเหมือน ภาพจำลองหรือเป็นการชิมลางของนิพพานก็ได้ค่ะ แสดงให้เห็นจุดหมายปลายทางการฝึกฝนว่าคือความสงบเย็นจากการปรุงแต่งทั้งปวง ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ก็จากการที่เราเห็นแจ้งในความจริงของวิถีจิตนี่แหละค่ะ
ความจริงที่ว่ามัน
ที่ว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา พอเห็นซ้ำๆจนแจ้งชัด ก็จะเกิดความเบื่อหน่าย นิพพิทา แล้วก็คลายความยึดติดกำหนัดวิราคะ แล้วก็นำไปสู่ความหลุดพ้นวิมุตติในที่สุดค่ะ
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยครับอาจารย์ ฟังมาทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าจะให้เราลองสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่า วิถีจิตคืออะไรตามที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย เราจะกลั่นออกมาเป็นใจความสั้นๆ ว่ายังไงดีครับ
ค่ะ ถ้าให้สรุปสั้นๆนะคะ วิถีจิตก็คือกระบวนการทำงานของจิตนั่นเองค่ะ
กระบวนการ
ใช่ค่ะ ที่มันมีการเกิดขึ้น รับรู้อารมณ์ต่างๆ ผ่านทางประตูทั้ง 6 คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วมันก็ดับไปอย่างรวดเร็วมากๆ สลายไปทันทีเลย
เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
ค่ะ แต่ถึงจะดับไปมันก็เกิดสืบเนื่องต่อๆกันไปเป็นสายทานที่ไม่ขาดตอนเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งธรรมชาติแท้ๆของไอ้กระแสหรือกระบวนการนี้เนี่ยมันไม่เที่ยงอนิจจัง
ไม่เที่ยง
ค่ะ เพราะมันเกิดดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วมันก็มีสภาวะเป็นทุกข์ทุกขัง
เป็นทุกข์
ค่ะ เพราะมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ แล้วก็ยังถูกบีบคั้นด้วยไฟกิเลสเผาอยู่เรื่อยๆ ถ้าเราไม่รู้ทันมันนะคะ
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงอนัตตา
อนัตตา
ค่ะ ไม่มีแก่นสารอะไรที่มันถาวรให้เราไปยึดถือได้หรือไปควบคุมบังคับบัญชามันได้ตามใจชอบเลยค่ะ
อนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะ
และพระพุทธเจ้าก็ทรงมอบกุญแจสำคัญคือสติ ให้เราใช้เป็นเครื่องมือในการเฝ้าสังเกตรู้ทันกระบวนการเกิดดับของวิถีจิตนี้
ใช่ค่ะ
ตามความเป็นจริงที่มันปรากฏในปัจจุบันขณะ โดยที่เราต้องไม่ต้องเข้าไปแทรกแซงด้วยความชอบ ความชังหรือความหลง
ใช่เลยค่ะ การปฏิบัติสติปัฏฐาน 4 โดยเฉพาะจิตตานุปัสสนาเนี่ย ก็เหมือนเป็นห้องปฏิบัติการส่วนตัวของเราเลยนะคะ ที่เราใช้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจวิถีจิตของตัวเราเองอย่างแท้จริง
ครับ
พอเราหมั่นเฝ้าดู แล้วก็เห็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของสภาวะจิตต่างๆ อารมณ์ต่างๆ ด้วยตัวเองซ้ำ ซ้ำๆอย่างชัดเจนเนี่ยมันก็จะเกิดปัญญา
ปัญญา
ค่ะ ปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงในลักษณะไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตาของสิ่งเหล่านี้จริงๆ
ซึ่งปัญญาญาณที่เห็นความจริงอันนี้เองที่จะเป็นเหตุปัจจัยโดยตรงให้เกิดความเบื่อหน่ายในความไม่เที่ยง นิพพิทา
ค่ะ
ความคลายจากความยึดติดผูกพัน วิราคะ
ค่ะ
และก็นำไปสู่ความหลุดพ้นจากวงจรทุกข์ วิมุตติ ในที่สุดตามลำดับขั้นของการปฏิบัติ ถูกต้องไหมครับ ถูก
ต้องตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ
มีคำถามชวนคิดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ทิ้งท้ายไว้ให้คุณผู้ฟังได้ลองนำไป พิจารณาต่อยอดกันดูนะครับ คำถามแรกก็คือ ถ้าเราไม่รู้ไม่สนใจเรื่องกลไกของจิตพวกนี้เลย ไม่พยายามทำความเข้าใจกระบวนการเกิดดับของมัน ชีวิตของเราจะเป็นยังไง หรือเราจะสูญเสียอะไรไปไหม ในฐานะที่เราอาจจะนับถือตัวเองว่าเป็นชาวพุทธคนหนึ่ง
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะคะ และอีกคำถามหนึ่งที่มันเชื่อมโยงกันนะคะ ก็คือสำหรับพระอริยบุคคลในระดับต้นๆ เช่นพระโสดาบันเนี่ย ท่านย่อมต้องมีปัญญาเข้าใจเรื่องกลไกของจิต การเกิดดับ ความเป็นอนัตตาพวกนี้ รวมทั้งเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม เหตุและผลของการกระทำอย่างสิ้นสงสัยแล้วแน่นอนใช่หรือไม่
ครับ
การเข้าใจเรื่องวิถีจิตเนี่ย มันมีความสำคัญต่อการบรรลุธรรมในแต่ละระดับขั้นยังไงบ้าง
คำถามเหล่านี้ผมว่ามันท้าทายให้เรากลับมาทบทวนจริงๆนะครับ ถึงความสำคัญของการศึกษาธรรมะไม่ใช่แค่ในเชิงทฤษฎีหรือแค่ฟังเฉยๆแต่คือการนำมาสู่การปฏิบัติการเฝ้าดูใจตัวเองในชีวิตประจำวันของเราจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ เพราะว่าการเข้าใจเรื่องจิตและวิถีจิตอย่างถูกต้องตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนเนี่ยถือเป็นแกนกลางเป็นหัวใจสำคัญจริงๆของการเดินทางเพื่อความพ้นทุกข์ในพระพุทธศาสนานะคะ
ครับ
ก็หวังว่าการที่เรามาสำรวจเรื่องวิถีจิตกันในวันนี้จะเป็นเหมือนแรงบันดาลใจเล็กๆให้ผู้ฟังได้ลองหันกลับมาสังเกตกลับมาใส่ใจกับกระแสจิตของตัวเองในชีวิตประจำวันกันมากขึ้นนะคะ
ครับผม
แล้วก็ขอฝากพุทธพจน์จากอังคุตตรนิกายเอกนิบาตไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจในการฝึกฝนตนเองพระองค์ตรัสว่าจิตที่ฝึกแล้วย่อมนำสุขมาให้
ครับ
การเฝ้าดูรู้เท่าทันแล้วก็ไม่ไหลไปตามวิถีจิตที่มันถูกปรุงแต่งด้วยกิเลสด้วยสติด้วยปัญญานี่แหละค่ะคือการฝึกจิตที่สำคัญที่สุดที่จะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงเป็นความสงบเย็นที่ยั่งยืนนะคะ
ครับและขอปิดท้ายการสนทนาธรรมในวันนี้ด้วยบทพระคาถาสำคัญนะครับซึ่งพระอัสสชิเถระได้กล่าวแสดงแก่ท่านอุปติสสะหรือพระสารีบุตรในเวลาต่อมาเป็นคาถาที่สรุปหัวใจของหลักปฏิจจสมุปบาทหรือกฎแห่งเหตุปัจจัยอันเป็นหลักการที่อยู่เบื้องหลังกระบวนการเกิดดับของวิถีจิตและสรรพสิ่งทั้งปวงนี้เลยครับ
ค่ะ เยธัมมาเหตปภาวา ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ
เตสังเหตุงตถาคโตอาหะ
พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น
เตสังจะโยนิโรโธจะ
ความดับแห่งธรรมเหล่านั้น
เอวังวาทีมหาสมโน
พระมหาสมณะมีปกติทรงสั่งสอนอย่างนี้
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ